สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกค่ะ มาเลาะหาเห็ดปวกน้ำ น้ำคูน้ำคลองน้ำไหลแถวนี้ค่ะ เขาว่ามันออกหลายเขาเจ้าเอาเมื่อหลายหลายพี่น้อง เป็นตะออกอยู่ค่ะ พี่น้องเป็นตะออกอยู่ ไป เลาะเบิ้งค่ะ เลาะเบิ้งนำกันพี่น้อง มาสอกหาค่ะ มาหา ข้างบนนี่ก็จะเป็นหนทางเด้อพี่น้อง จอดรถได้ข้างบนนะคะ แล้วก็ย่างลงมา ย่างลงมาเนี่ย มันจะเป็นป่ายาวไปเลยพี่น้องทางนี้ ไปค่ะ หาไปนำกัน นี่ พี่น้อง นี่ค่ะ เอาเอาเอา พี่น้อง ดอกบาน คนคือบ่เห็นพี่น้อง ดอกมันบาน โอ้ย เปื่อย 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 อันนี้ดอกบาน พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว แต่ว่าคือดอกเถาแท้ พี่น้อง ดอกเถาเด้โอ้ย ขาเงี้ยวๆ ดอกเถาๆ ขาเงี้ยวๆมีอีกบ่ข้างในคุณพี่น้อง มีอีกบ่ ซุ่มบานเนาะ ซุ่มนี่เนาะ คนเคลียร์ เอาคนเคลียร์ เบิ่ง เหลือหูเหลือตาก็เจ้าได้นี่พี่น้องละ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ พี่น้อง อืม นี่ เท่าแล้วเนาะ นี่ นี่พี่น้อง พุ่นดอกนึงอยู่ในในพุ่น พุ่นอยู่ในในพุ่นพี่น้อง จังไดสิเอาได้ เอาเสียม เอากันนะ นี่ นี่พี่น้อง จุ่มนี่ นี่ค่ะ พี่น้อง พี่น้อง ดอกทอง นี่ โอ้ย ไปแล้ว นี่ค่ะ ดึงเอาเลยดอกพี่น้อง นี่ นี่ได้สอง สองดอก ปลาเป็นเปลี่ยน เบิ่งห้อยคนเก็บ ปลา มันสิออกคักออกแนวได้พี่น้องละ เปลี่ยนเอิดเติด ต่างคนต่างเขามาหาเนาะ ผู้ใดมาซาก็ได้ ดอกเก่ามันราคานี่โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งนี่ล่ะเบิ่งนี่ล่ะ ปาด ปาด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  เบิ่งนี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ นอสั้นสังหลางอยู่พี่น้องน้อง ผู้เฒ่าตาบ่ดี คอยหาไปโอ้ยนี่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 ดอกนึงพี่น้อง นี่นี่ นี่ค่ะ นี่ สองดอก คอยหาไป เนาะ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะเป็นสายไหมพี่ เบิ่งนี่พี่ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งนี่ค่ะ พี่น้องเนี่ย เห็ดปวกแกไหนมากระดอกเดียวพูดพี่น้อง เห็นดอกไกลๆพุ่นค่ะพูดพูด ว้ายมาหลายเลยพี่น้อง เก็บเก็บเก็บ เก็บ ขาบักแน่ นี่พี่น้อง เก็บค่ะ โอ้ย คนกายเนาะ คนกายพี่น้องคนกาย จะไปเก็บทางอื่น นี่พี่น้อง ใส่กระต้าค่ะ มาทางนี้พี่น้อง มาทางนี้มาทางนี้มอง นี่ ว้ายหลายทีพี่น้อง หลายที นี่ นี่ โอ้ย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  บ่เคยเก็บเห็ดโดนแล้วที่พี่น้องเขาแต่สีมานี่แหละ โอ้ ตาย ตายตายตาย อยู่แถวหน้าเจ้าของนี่แหละพี่น้องหน้าดงคู่ค่ะ อยู่แถวหน้าดงคู่ค่ะนี่แหละ พี่น้อง โอ้ย บ่มาจักเทียให้มันเพิ่นอยากให้ได้บ่ฮะ ตรงนี้ตรงนี้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องมึงนี่มึงนี่ มึงนี่ แต่ละโมแต่ละโมแม่พี่น้อง ใช้กระต้าค่ะ มาอีกพี่น้องมาอีกทางนี้ พี่ค่ะ มึงนี่ มึงนี่พี่น้องมึงนี่ ว้าย งามคักแท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ได้เก็บโดนแล้วเด้พี่น้องแบบนี้ บ่ได้เก็บโดนแล้ว นี่พี่น้อง ไปสักก้อนค่ะนี่ นี่พี่น้อง นี่ อีกแล้วค่ะ ดอกสวยๆงามๆพี่น้อง นี่ พี่น้องดอกบานมัน นี่ค่ะ นี่ เท่าละ ตุปุติปิอยู่ ตุปุติปิดอกกำลังพอดีเลยพี่น้อง ดอกกำลังพอสวยๆ นี่ โมงนี่ก็ได้หลายเติบ นี่พี่น้องนี่ นี่มึงนี่ มึงนี่พี่น้อง เต็มเลย เต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่พี่น้อง นี่ นี่ค่ะ ใส่ละ ใส่ละพี่น้อง นี่ โอ้ยมันจะได้เต็มกระตาซะบอกพี่น้องฮะเนี่ย นี่ล่ะสิ สิ นี่ไง ป้าดพี่น้อง จ้ะ นี่ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ ดอกจังไดสมังงามกระดอกกระเดียดอก สมบูรณ์ครับมึง ปาด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง ปาดที่ทูพี่น้อง ปาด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  จังไดพี่น้องเป็นจังได ตรงนี้ค่ะ เหลือตาคนเด้นี่ เหลือตาคนพี่น้อง หรือมันโผล่ขึ้นมาใหม่บุญเนาะพี่น้อง ตรงนี้ค่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนเด็พี่น้อง อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ดึงบ่ได้ บ่ได้พี่น้อง นี่ค่ะ นี่พี่น้อง เสียงรถคน เฮี้ยงบ่ได้พี่น้อง เสียงรถเสียงรถ นี่หมู่หนึ่งค่ะ เห็นบ่เอาลงมาเลยนี่ เห็นมาดอกเห็นค่ะ หมู่เดียว เดี๋ยวแล้ว อีบ กำลังไปบ่นี่
เขาสิพา
ทีมงาน เป็นไดเป็นได
มาผู้ มามาผู้เดียวแบบแขนแขน
เอาผู้เดียวแบบแข็งๆเลยเป็นได
นี่ไหม ได้อยุใส่
อ่า
ได้แขน
ได้อยู่นี่ละแถวนี่ละ นี่พี่น้องผลงาน ผลงานมือนี่ค่ะ ต้องออกจากป่านี่ป่า โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วมาจากป่าเห็ดแล้ว โอ้ยเห็ดหลายคักพี่น้อง หลายคักหลายนี่ เก็บ พี่น้อง ออกมาจากป่าเห็ดปวกแล้วค่ะ นี่ผลงานพี่น้อง ผลงานมือนี่ สิเมื่อแล้วพี่น้องสวยแล้ว สวยแล้วค่ะ ได้พอแกงพี่น้อง นี่ค่ะ มันออกหลายอยู่ มาพอหมู่นึงค่ะนี่พอได้แกง พอได้แกงพี่น้อง ไปค่ะ พอแล้วซ้ำนี่เมื่อยค่ะ ไปไปเมื่อแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เมื่อแล้วเมื่อแล้วค่ะ ไปพี่น้อง ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง